จากสถานการณ์ฝนตกและก็น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดภาคใต้นะครับ เรื่องนี้เองรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับ ได้ห่วงใยประชาชนสั่งการให้ศออบตระดมสรรพกำลังเตรียมรับมือน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่ชายแดนใต้ ย้ำครับว่าจะเร่งช่วยเหลือแล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยได้รับผลกระทบน้อยที่สุด ที่ห้องประชุมปฏิบัติการชั้น สาม ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ พลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการศออบต เป็นประธานประชุมหารือแนวทางการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ หลังพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือกพตนะครับ ได้มีการสั่งการให้ทุกภาคส่วน เตรียมรับมือสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ โดยมีผู้ช่วยเลขาธิการศออบตผู้แทนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเขื่อนบางลาง ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมผ่านระบบซูม
จากสถานการณ์ฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ตั้งแต่วันที่ สิบ พฤศจิกายนเป็นต้นมาทำให้หลายพื้นที่ระบายน้ำไม่ทันและเกิดน้ำท่วมฉับพลันส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีมีความห่วงใยจึงมอบหมายให้เลขาธิการศออบตประชุมหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและคณะอนุกรรมการบริหารจัดการน้ำจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นการด่วนเพื่อติดตามและวิเคราะห์สถานการณ์น้ำในพื้นที่ทั้งปริมาณน้ำฝนการระบายน้ำการเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำทะเลหนุนและการติดตามรับฟังข้อมูลในเรื่องของน้ำจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อนำไปสู่การวางแผนการบริหารจัดการน้ำร่วมกัน
ทั้งนี้ฝากถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวัง หาแนวป้องกันเสริมนำกระสอบทรายมาวางกั้นพื้นที่เสี่ยง พร้อมติดตามข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็หน่วยงานท้องถิ่นท้องที่อย่างใกล้ชิดครับ